สวัสดีครับ มาดูกันนะครับสำหรับคนที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้นะครับว่า message นะครับที่ส่งถึงคุณมี message อะไรบ้างนะครับจากจิตวิญญาณนำทางนะครับหรือ Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมี Mending นะครับ Mending เนี่ยก็เหมือนกำลังปรับกำลังแก้นะครับหมายเลข 52 เนี่ยเหมือนเป็นผู้หญิง 2 คนที่กำลังนั่งนะครับนั่งแก้นั่งปักนั่งถักอยู่นะครับตอนนี้ชีวิตของคุณเนี่ยก็อาจจะอยู่ในช่วงที่คุณต้องปรับนะครับต้องเปลี่ยนนะครับหรือต้องเขาเรียกว่า ต้องดูสถานการณ์อะไรบางอย่างครับเพื่อให้ปรับพลังงานหรือปรับวิถีการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการก็ได้นะครับแล้วก็มี go distance เนี่ยครับคือถ้าคุณมีเป้าหมายของคุณที่คุณจะไปนะครับหรือเป้าหมายที่คุณวางไว้เนี่ยคุณอาจจะต้องปรับ เขาเรียกวิธีนะครับอาจจะเป็นปรับวิธีที่จะไปให้ถึงตรงนั้นอาจจะเป็นการ แก้ไขนะครับอะไรบางอย่างนะครับที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมายก็ได้ตอนนี้มันอาจจะเป็นเวลาที่คุณ มานั่งนะครับมานั่งทบทวนมานั่งพิจารณานะครับจังหวะชีวิตต่างๆตรงนี้ของคุณว่าจะเอายังไงต่อไปดีนะครับ กับเส้นทางกับความฝันกับเป้าหมายแต่ผมเชื่อว่าเมื่อคุณเริ่มปรับตัวเองเนี่ยคือเวลาที่เราเจอสถานการณ์บททดสอบนะครับผมใช้บททดสอบแล้วกันนะครับเพราะว่ามันดูท้าทายดีนะครับไม่เอาคำว่าอุปสรรค ให้เปลี่ยนคำว่าอุปสรรคของคุณเนี่ยเป็นบททดสอบในชีวิตครับให้คุณเหมือน ให้คุณเหมือนค่อยๆแก้ไปตามแต่ละสถานการณ์เราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนนะครับ ในการเดินทางในการใช้ชีวิตของเราอะไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนการวิ่งมาราธอนวิ่งระยะยาว มันไม่ได้เป็นการวิ่งแบบ100เมตร200เมตรนะครับที่แบบมันเป็นระยะทางสั้นๆแล้วไปถึงแบบความสำเร็จแบบเร็วๆนะครับแต่มันคือการที่เราต้อง จัดการพลังงานนะครับเหมือนการวิ่งมาราธอนจัดการพลังงานปรับ เปลี่ยนนะครับดูพลังงานของเราว่าตอนไหนเราจะวิ่งเร็วตอนไหนเราจะวิ่งช้าเพื่อที่จะคุมพลังงานหรือ energy ของเรานะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าสำหรับคนที่มาเจอเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ยคุณไปถึงเป้าหมายได้แน่นอนนะครับแต่คุณจะใช้วิธีการไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับในการแก้ไขบททดสอบหรือแก้ไขสถานการณ์ ตรงหน้านั้นอย่างไรนะครับผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยนะครับสิ่งที่ Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะบอกกับคุณเนี่ยคือให้คุณ keep going ต่อไปนะครับคือณตอนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เขาเรียกว่า คุณยังไม่ได้เห็นเป้าหมายหรือคุณยังไม่ได้เห็นเส้นทางมันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ไปถึงความสำเร็จหรือไปถึงสิ่งนั้นของคุณนะครับมาดูกันนะครับว่ามี message อะไรที่ เป็น guideline ให้กับคุณได้บ้างนะครับ Message นะครับที่จะ guideline นะครับให้กับคุณเนี่ยครับ trust my journey นะครับให้คุณเชื่อแผนที่ <laughs> ให้คุณเชื่อเป้าหมายเลยนะครับให้คุณเชื่อ navigation เข็มทิศนำทางของคุณนั่นแหละครับ Move forward in life with the certainty that you are on a journey hard towards your higher self. When you hold steadily to your vision, understand that reaching the final destination will be worth it. The roadmap of life is ever changing and leading you towards your destination. ก็คือตามเป้าหมายของตัวคุณเองไปอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเมื่อเรามีเป้าหมายหรือเรามีแผนที่แล้วเนี่ย บางครั้งอะครับความเป็นไปได้ที่ไม่ที่สุดในจักรวาลเนี่ยคือ เราไม่สามารถไปตามแผนที่หรือไปตามแผนเราแบบเป๊ะๆแบบ 100% มันจะมีแบบบางครั้งมันก็อาจจะถึงง่ายบางครั้งมันก็อาจจะถึงยากบางครั้งเราก็ต้องปรับบางครั้งเราก็ต้องเปลี่ยนนั่นเองนั่นแหละครับคือสิ่งที่ จักรวาลนะครับหรือพลังงานต่างๆเนี่ยส่งเป็นบททดสอบมาให้เราว่าเรา คู่ควรนะครับหรือ deserve เนี่ยกับสิ่งนั้นหรือเปล่าเราคู่ควรกับความสำเร็จที่คุณได้พยายามหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มาเจอนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับลองปรับนิดลองปรับหน่อยก็ได้ในเส้นทางของคุณนะครับ ในเป้าหมายในแผนที่นะครับหาทางลัดนะครับหรือหาวิธีต่างๆก็ได้ดังนั้นเนี่ย trust my journey ให้คุณเชื่อเลยนะครับว่า go distance เนี่ยคุณไปถึงสิ่งนั้นแน่นอนคุณไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้แน่นอนนะครับก็ขอบคุณมากๆครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับเป้าหมายกับความฝันทุกคนมีศักยภาพที่จะไปถึงเป้าหมายได้แน่นอนดังนั้นเนี่ยแค่บอกตัวเองในทุกๆวันนะครับในสิ่งดีๆในพลังงานดีๆที่ คุณควรดึงเอาออกมาใช้นะครับขอบคุณครับ